คุณผู้ชมคะขยับไปที่วิกกี้สุนิสานะคะ ที่ก็เผยว่าครอบครัวของทางมิคบรมวุฒิเนี่ยได้เข้ามาปรึกษากับเธอเรื่องการคุมกำเนิดทายาทด้วยล่ะค่ะ ไม่รู้ว่าครอบครัวลูกสามอย่างมิคบรมวุฒิและเบนซ์พรชิตาเริ่มจะมีแผนเรื่องการคุมกำเนิดทายาทแล้วหรือเปล่านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ชายของพ่อมิกอย่างพี่ชายชาตโยดมเนี่ยก็ได้ตัดสินใจทำหมันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งทางด้านของพี่วิกกี้สุนิสาภรรยาของพี่ชายเนี่ยก็แอบมากระซิบผ่านสื่อเลยนะคะ ว่าทางพี่มิกเนี่ยได้มาปรึกษาเรื่องการทำหมันจริง ๆ ซึ่งก็คิดว่าที่อยากทำเพราะว่ามีลูกครบและทั้งชายและก็หญิงตามที่อยากได้นะคะ แต่พี่วิกกี้ก็แอบบอกด้วยค่ะว่าก็เขาเนี่ยเหมือนจะวางแผนมีลูกคนที่สี่อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
อันนี้ก็ไม่แน่ต้องถามเขาก็เขาก็ ก็เคยถามเขาเหมือนกันว่าว่าจะจะเอาอีกคนเหรออะไรเงี้ยก็แบบเห็นมีสามแล้วแต่ก็ก็เหมือนยังกลับไปกลับมาอันนี้ไม่แน่ใจค่ะแต่ดูเหมือนเขาก็ยังโอเพ่นอยู่นะที่จะแบบมีคนที่สี่คือไม่ถึงกับแบบ no แต่คือส่วนมากเวลาคนถามกี้กี้จะ no แต่ว่าเหมือนแบบทางนั้นเขาก็ยังแบบกลางๆก็ไม่แน่ไม่แน่ <laughs> ถามว่าคุยกันก่อนพี่ชายไปทำพี่ชายก็บอกมิกว่าเหมือนกันว่าจะไปทำแล้วหลังทำมิกก็ถามว่าเป็นไงใช่
แต่ดูส่งเขาอยากจะมีอีกใช่ไหมครับถ้าเราดู
พูดถึงทางมิกเหรอคะคิดว่าเขาน่าจะอยากมั้งคะไม่แน่ใจ ดูดูเขาเหมือนไม่ค่อย ผู้หญิงอะเนาะร่างกายเราต้องผ่านอะไรค่อนข้างเยอะอะค่ะผู้ชายก็ตัดสินใจง่ายอะผู้ชายอะ <laughs> บันเทิงมากทุกครั้งไปไหนก็ต้องขอโทษคนในร้านอาหารด้วยนะคะถ้าเจอครอบครัวเราถ้าไม่มี private room นี่คือร้านแตกค่ะ มีมีค่ะมีค่ะก็ก็สนุกสนานจริงๆแล้วมันก็สนุกอะค่ะเพราะกี้ก็อยากให้ลูกๆสนิทกับพี่ลูกพี่ลูกน้องกับ cousin อะไรอย่างเงี้ยแล้วกี้ก็สนิทกับเบนซ์สนิทกับครอบครัวพี่ชายอยู่แล้ว
เรียกว่าคือ happy มากๆครอบครัวใหญ่
เฮฮาหูแตกค่ะบอกเลยหูแตก <laughs>